สวัสดีค่ะ สวัสดีในวัน Boxing Day นะคะอ่าอยากจะรู้ใช่ไหมว่า Boxing Day เนี่ยคืออะไร Boxing Day นะคะก็คือวันหลังจากวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ และทำไมถึงเรียกว่า Boxing ตอนแรกเนี่ยเราอาจจะคิดว่า Boxing คือการต่อยมวยใช่ไหมแต่จริงๆ Box มาจากของขวัญนะคะ คือกล่องของขวัญนั่นเอง Boxing Day เนี่ยประวัติของมันก็คือวันหลังจากวันคริสต์มาสซึ่งเราได้ celebrate กับครอบครัวเราเนี่ยแล้วเนี่ย คนยุโรปอ่ะเขาก็จะออกไปมอบของขวัญให้กับคนยากจนหรือว่าคนที่ต้องการอะนะคะ ก็จะเป็นถือว่าเป็นวันคืนความสุขให้กับประชาชน เอ๊ะ มันยังไง อ่ะ เป็นวันที่มอบของขวัญให้กับคนที่เขาไม่ค่อยมีโอกาสที่จะ celebrate อะค่ะ มันจึงเรียกว่า Boxing Day แต่ปัจจุบันนี้นะคะ Boxing Day เนี่ย มันกลายเป็นสัญลักษณ์ทางการค้าว่า เป็นวันที่ของอาจจะลดราคา เนื่องจากว่าผู้คนเนี่ยได้ซื้อได้ช้อปปิ้งในช่วงคริสต์มาสกันไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้พอหลังจากคริสต์มาสเนี่ยมันก็ไม่ต้องให้ของขวัญใครแล้ว ดังนั้นของเนี่ยก็เลยเอามา on sale เยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปีเนี่ยในยุโรปแล้วก็ในอเมริกาแคนาดาเนี่ยมันจะเป็นวันที่คนเนี่ยไปต่อคิวรอห้างเปิด เพราะว่าจะได้สินค้าลดราคาอย่างมโหฬารเลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้มีความสุขในวัน Boxing Day นะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ